เนี่ยลงแต่หนูว่าเปียกแน่ แนะบอกเลย
ลงแพแล้วก็ลาก
ให้น้องนั่ง
ใช่ สลับกันต้ากับฮันเตอร์ลากกันเอง
โอ้ยเนี่ยพายกันสองคนพี่น้องเลย ไปทรมานพ่อเปล่าๆอ่านไหมช่วยพ่อพายเดี๋ยวลุงไปหยิบให้ มีอันนึงเดี๋ยวลุงไปหยิบให้
ว่าป่าแล้วพี่ๆเขาทำอะไรคะเนี่ย มาเบลดูเขาเป็นอะไรกันดูสิ มาเบลบอกว่าปั๊บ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 มาเร็วๆค่ะ มาเบลรออยู่ค่ะเร็วๆบอกเลย ป๊าป๋าเฮียชิต้าพี่ฮันเตอร์เร็วๆค่ะ มาเบลยืนให้กำลังใจอยู่ค่ะ มาเร็ว